สวัสดีครับพ่อแก้วครับ
ครับผม
ครับ พ่อแก้วคนที่ไหนครับพ่อแก้ว
หนองพะนางครับ
หนองพะนังอำเภอฝางจังหวัด
ครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตำบลโป่งน้ำร้อน
เชียงใหม่เนาะ โอเค <coughs> พ่อแก้วปลูกหอมกะ
ครับปลูกหอมหัวใหญ่
โอเค แล้วก็งามก็ครับ
ตอนนี้ยังหาในพอใจได้ครับ
ได้เนาะงามนะครับเราดู
ครับผม
ก้าหอมหัวใหญ่นะครับ
ครับ
เอ๊ะหันว่าพ่อแก้วใจสินค้าอย่างเขาของบริษัท
คารอนเอ็กครับ
คารอนเอ็กเนาะพ่อแก้วกลับมาพอแล้ว
เจ็ดตัวนี้ครับ
อ๋อคารอนเอ็กใจแล้วดีก็ครับ
ดีครับได้ผลครับ
ได้ผลเนาะ ทำไมถึงใช้คารอนเอ็กครับ
มันคือว่าเคยใจหอมมันเน่าแล้วเอามาใจมันดีครับ
ใจแล้วดีนะครับโอเคดีอย่างไรครับมัน
ครับ คือมันยุดเลยครับมันติดโรคค่ามันเน่ามาเอาใจตัวนี้มันยุดครับ
ฟื้นก็ หยุดเลยเนาะ อ๋อลักษณะการเน่าของที่ป๊บที่ใช้คารอนเอ็กเนี่ยเน่าอย่างไรครับ
คือมันเน่าแบบ เน่าเละเน่าแบบ ถ้าเน่าเละเน่านั่นมันจะยุดเลยนะครับ
อ๋อเน่าเละนะครับหยุดเลยนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม
พ่อแก้วปีนี้ใจกี่กองละ
แฟนเอาลูกจากไอ้สากรมาลังป่ายครับ
ล้างไปนะครับโอเคปอก็ครับปอก็ล้างไปเนี่ย
ครับ ถ้าว่าปอก็ต้องได้ซื้อเหรอครับ
โอเคนะครับโอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เน่าจ้ามันนะฉีดยุดเลย
อืม อืม
ตัวนี้นะ
อืมอืม
ยุดเลย ไม่พอแล้วกล้าเขา
อืม
กินโลก อันเดียวไปเปี้ยเขาหมดร้านขายยานะพอแก้วเป็นอย่างนี้เนอะ เขียวจำเลยอ่ะ
นั่น อืม
หายไปหมดเลย